<laughs> มันถึกอันนี้ <laughs> เบิ่งเอาพี่น้องมื้อนี้มานหรือบ่มาน หอยตะแลนตะแลนอยู่ ถืกหัดกล้องหมักเบ็ด ตกปลายามมื้อเช้าพี่น้อง เดะ สี่โตห้าโต สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่าพี่น้อง ก็มีแผนเนาะ มื้อนี้ว่าสิพากิ่งแก้วเมือบ้านพี่น้อง เมือหลิ้นอยู่บ้านเนาะ เมือหาอีแม่ แล้วก็เมือหาป้ารัชนีกับป้าแป เอ้ย กับอันน้าสาวแป
สบายดีทุกคน
มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน กินกับซี้นงัวพี่น้อง ขั่วซี้นงัว จักขั่วจักดาด คันว่าดาดมันมีน้ำ ก็เลยว่าเป็นขั่ว <laughs> กะหลายมื้อแล้วพี่น้องที่ว่าบ่ได้ลงคลิป ตั้งแต่มื้อที่ว่าฝนตกแฮงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิตัดคลิปไปให้เบิ่งตอนที่ว่ามื้อฝนตกแฮงเนาะทุกคน
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน
แล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลย กะบ่ได้คาหยังดอกพี่น้อง คาลุ้นสงครามอันรัสเซียกับยูเครน บ่แม่นพี่น้อง <laughs> มันหนาวแหน่ แล้วกะคาเวียกแหน่ ก็เลยบ่ได้ลงคลิป จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ ที่ว่าติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดเนาะ บางคนก็แชทมาหาว่า บ่ก็บ่ได้ลงคลิปบ่ คิดฮอดเด้ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง กับผู้ที่ว่าบ่ได้แชทก็เพิ่นคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์ว่าบ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สบายดี กล่าวทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องยามมื้อเช้า เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงพี่น้อง ตกแฮงแฮงแฮงแบบว่า คือกับยามนาเลยพี่น้อง คล้ายๆกับฤดูฝน สังเกตเบิ่งน้ำพี่น้อง นำถนนหนทางเต็มเบิด และก็ทางพู้นนะ ทางใต้พู้นพี่น้อง แนมเบิ่งเทิงฟ้ายังเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ ตกสมใจอยากอีหลีพี่น้องบัดนี้ ตกแฮงขนาด เนื่องจากว่าฝนบ่ได้ตกมาเป็นเวลา 2 เดือนพี่น้อง มาตกอีกรอบนี้ก็ถือว่าแฮงสมควรพี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี่หนาวหนาวเนาะ มื้อนี้มาผัดฝนตกแฮง ตกแฮงผัดอากาศหนาวพี่น้อง อุณหภูมิ 13 องศา อยู่บ้านเฮาหรือว่าอยู่สะหวันนะเขต พี่น้อง แต่ว่ากิ่งแก้วบ่อยู่ หนาวส่ำใดก็อยากออกมา <laughs> คันบ่อุ้มออกมาก็บ่ได้ มันสวยแล้วพี่น้อง 8 โมงแล้ว เพิ่นบ่นอน เพิ่นอยากลุก แต่ว่าอากาศหนาวเนาะ อุ้มลูกออกมาก็ย้านเป็นหวัด เบิ่งพี่น้อง เบิ่งสภาพแวดล้อม ขี้เมฆไหลไวขนาดพี่น้อง จะคือยามเดือน 9 เดือน 10 คือช่วงยามดำนานะพี่น้อง ขี้เมฆไหลเล่นๆๆอยู่ ถนนหนทางเปียกเบิดพี่น้อง มีแต่น้ำเต็มเบิด ไปทางใดกะ ถือว่าแฮงสมควร เส้นผม ถึกหัว เป็ดจนได้ลิ้นน้ำ ปาดโธ่ มีแต่ขี้ตม อากาศเย็นเย็นพี่น้อง หากะเห็นตะเวน ตอนนี้ก็8 โมงแล้วพี่น้องหากะเห็นตะเวนออกมา เพราะว่าท้องฟ้านี่เต็มไปด้วยกลุ่ม เมฆพี่น้องเต็มเบิด บรรยากาศว่าแม่นเดือน9เดือน10ตกแห้งคักพี่น้อง <laughs> ตกมาบัดนี้ก็ หญ้าคือสิโป่งให้งัวกินอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าตกแห้งอีหลี คือสิได้หญ้าให้งัวกิน ครับแต่ว่าอากาศนี่เย็นเย็นแห้งขนาด เย็นอยู่โลก อากาศเย็นแห้งพี่น้อง มักเล่นเนาะซ้ำล่าง ซ้ำล่างน้ำ <laughs> ฝนตกแห้ง มักพริกก็ซ้ำมันล่างแล้ว หลายคนก็ถามเข้ามาว่าบ่ก่อย้านเมียอยู่บ่พี่น้อง
มาเด้อกินข้าว
ตอบได้เลยว่า บ่พี่น้อง บ่ปฏิเสธ <laughs> บ่แม่นย้านเนาะพี่น้องเกรงใจซื่อๆแล้วก็ เห็นพี่น้อง FC หลายคนถามเข้ามาเนาะว่า อัน เป็นหยังอัน คือบ่ยิ้มเนาะ แบบ เป็นหยังคือบ่ยิ้ม
แบบยังอายกล้องอยู่หั่นนะ
อ๋อยังแบบ บ่เคยเข้ากล้องพี่น้องบ่เคยหน่อยประมาณ20-30เทื่อแล้วบ่
แม่น
<laughs> คันว่าบ่เคยเข้ากล้องก็เข้าเรื่อยๆอยู่ ก็เป็นคนแบบบ่มักยิ้มบ่ได้พี่น้อง คันแม่นเฮาบ่เอาก็บ่มีผู้เอาซ้ำ
ป้า เจ้าก็เว้าโพด
กินแก้วอยู่นำแม่เฒ่าพี่น้องมัน ไม่ฝากแม่เฒ่าเอาให้ เดี๋ยวจะหน่อยเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะ เราสิเดินทางมาเฮือนเนาะเพราะว่าบ่ต้นกับ สาวลอยสาวพร หลายคนก็ถามหาว่าอยากเห็นกิ่งแก้วอยากเห็นกิ่งแก้วแบบ <laughs> แบบบ่ได้เอาเมื่อหลายอาทิตย์แบบเนาะประมาณ2อาทิตย์พี่น้อง ตอนอาทิตย์ก่อนน่ะบ่ได้เมื่อแหละอาทิตย์บางใดนี่มันเป็นช่วงที่ว่ามันหนาวพี่น้องหนาวแฮงๆแต่ว่ามีมื้อนี้มื้อเดียวเท่านั้นที่ว่า
ใครแน่เนาะ
บรรยากาศแบบเริ่มแบบ กลับเข้าสู่ภาวะแบบปกติแล้ว แต่ว่าช่วงหลังๆน่ะคือแบบลมอย่างเดียวพี่น้อง มีแต่ลมลมลมแล้วก็อากาศแบบ หนาวแบบว่าใส่เสื้อแขนยาวยังสั่นนะพี่น้อง <laughs> กับบวกกับว่าสภาพอากาศบ้านเฮามันบ่เคยหนาวพี่น้องแต่ว่าเฮาพอหนาวๆแบบคือจั่งซั้นเฮาก็แบบปรับตัวบ่ได้ ก็เลยบ่ได้พาลูกไปเนาะ นี่ทุกคนกินแก้วอยู่นี่
อืม บ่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  <laughs>
เอ้า <laughs> เวลาเราเอากล่องมาอัน
เออ
สิมาจึ้งใส่น่ะเพิ่นแบบสิไหตลอดแบบ
เออ บ่บ่หายบ่
มันว่ามันย้านเราซักยาบ่หรือย้านหยังแบบมันเคยหั้นนะ
อืมแน่นะ
เคยไปแบบนี้ เนี่ยทุกคนเมื่อบ้านมื้อนี้ก็แบบพากิ่งแก้วเมื่ออัน จอบอีพ่อนี่ก็แม่นเพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะพาอีพ่อไปหาหมอเราอัน เราเมื่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาเยี่ยมปู่ก็ว่าแม่น <laughs> มีแต่แนวสีชมพูเนาะอยู่นำกันนี่ตุ๊กตากับสีชมพู
เครื่องบิน
อันนี้อัน แม่เฒ่าน้องของแม่เฒ่าอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
ทุกคน
อืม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  เลี้ยงวัวเข้ามา บ่ย้านบ่
คักแล้วเนาะพิงแดดนะบ่ให้กันเป็นพิงแดด
อืมอุ่น หน่อยย้านบ่
แก้ม <laughs> แก้มป่งๆ
อืม กึ่งเผา
เจ้ามันสีดำอยู่
จักได้แม่เฒ่าเขาว่าสิเอานะ <laughs>
อยากคือสีดำเนาะเบิ่งอะ
อืมเบิ่งเฮามันขาวมันขาวแล้วเฮาว่ะ
มันเดี๋ยวคือมันสีดำ
อืม สิว่าหายากคนนะ <laughs>
คิดว่าประ มาณสีมากกว่านี่แหละ
อืม อืมบ่เลย อืม
มาฮอดแล้วทุกคน มาฮอดแล้วก็ลาบมานำทาง เอ้าตกใจ <laughs> สิซกมวยบ่ มาฮอดผัดอันสวนทางกันกับอีแม่เนาะทุกคนอีแม่กับสาวลอยไปเฮ็ดสังฆทานไปสังฆทานอยู่บ้าน
มาฮอดแล้วก็ตก
นาดูนาจารเนาะแต่สิเอิ้นว่าดูนาจารพี่น้องมันก้ำกึ่งกันก็จะเอาเฮ็ดโรงเรียนอันมัธยมใหม่ แต่ว่านางกิ่งแก้วน่ะรับมานำทาง
ขี่รถแล้วหลับ
ขี่รถเพลิน ตากลมตากแดดก็เลยแบบ <laughs> แบบมันได้บรรยากาศก็เลยรับ <laughs>
มาก็บ่เห็นผู้ใดเห็นแต่ปู
แต่อีพ่ออยู่เฮือนทุกคนนี่ <laughs> อีพ่ออยู่อีพ่อก็ไปหาหมอเมื่อวานนี่นะ
บิน
เป็นวินเป็นเวียนพี่น้องเขาเจ้าบ่ให้กินอันงัวเนาะกับอันอาหารทะเล
อืม
มันพิษโรคหยังเขาเอิ้นตั้งทรงบ่
ดันความยาว
ความดันเนาะทุกคน คล้ายๆกับอีแม่เด้บ่ต้นผู้อยากเห็นกิ่งแก้วนะเอามาแล้วต้น
เอาไว้ในป่านี่
เอาให้น้อง ซิดเบ็ดเอาเสานี่ เอาปลามาปิ้งกินเลยทุกคนเดี๋ยวสิให้บ่ต้นปิ้งสู่กิน
นอน
โจดอยู่
มาแต่เช้า
หากะฮอด
หาก็มาฮอด
ตรงใดนี่ประมาณ2 นาที
เฮาก็กำลังตื่นแต่นอน
แล้วก็ตื่นแต่นอนบ่ <laughs> มาฮอดพอดีมันนอน
จะเฮ็ดจั่งใดมันตื่น
เป็นระบบแถวไหนเสร็จของมันแต่ละมัน ตับ
หากมันดำนะครับเบิ่งมันสิบ่ขาวปานใดดอก
บ่เข้าปานใด
สีขาวก็บ่ขาวสีดำก็บ่ดำหั้นนะแต่ว่าเด็กน้อยซุมื้อนี้บ่ยากดอกพี่น้อง
ละหน่อยละหน่อย
ส่ำประมาณ20 แปนี่แหละ เขาเจ้ามีการอบผิว <laughs> มีครีมดี ก็สีขาวคือเก่า ยกรุ่นนี้แฮ่งเต็กเนาะต้นเนาะ ทันสมัย ไผอยาก จักแหละค่านิยมบางเทื่อก็ รุ่นลูกเราก็บ่จักว่ามักคนดำบ่จักพี่น้อง <laughs> ผู้สาวต้องดำจั่งงาม <laughs> เพราะว่าแต่ละยุคมันบ่คือกันพี่น้องคือยุคแต่กี้ก็แบบผู้ชายต้องแบบผมยาวแบบคือทรงอิหยังเกาหลีอิหยังเขาเจ้าเอิ้นแต่ว่าซุมื้อนี้ก็ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะมันบ่อยู่กับค่านิยม
คนปากปานนี้ก็ยังบ่ตื่น
ยามเพิ่นอยากนอน
มันหลับ
แม่นกระดูกสันเลยปากนี่ตื่นหมดแล้วเหมือนตามะไปเลย
อืม
ยามมันอยากนอนแหละไผสิกวนก็ยามมันอยากนอน คันยามมันบ่อยากนอนก็ <laughs> อีกแบบหนึ่งบ่
หายแอบ
ให้แอบ แต่ก็บ่แอบปานใดเนาะมันแบบแม่หญิงหั้นนะ
อืม
ก็สิบ่แอบปานใด
มันกินนมหลายอยู่บ่
โอ้ย
กินหลายหั้นแหละเบิ่งแก้มมันนะ
ลายลีโล
สังเกตแก้มมัน
เบิ่งไงต้นแก้มปุงอยู่ วนเบิ่งกล้อง
กิน
<laughs>
กินแต่นมเลยนะยังบ่ได้กินข้าว
ยังบ่ทันได้ให้กินข้าวนะพี่น้องต้องรอ6 เดือนเนาะเขาเจ้าว่า6 เดือน จะให้กินข้าว ตอนแรกก็อาจสิเป็นข้าวซีรีแลคบ่
แม่น
อืม
แต่ว่าในสมัยอันพ่อแม่เราน่ะเขาเจ้ายำข้าวเหนียวนี่ทุกคนอีแม่ยำข้าวเหนียวใส่กับใบตองกล้วยแล้วหมกหอมหอมเอิ้นว่าข้าวหมกกินข้าวหมกแต่ว่าเด็กน้อยซุมื้อนี้มันมีพวกอาหารสำเร็จรูปหลาย เขาเจ้าก็เลยอันนั้น ให้กินอันแนวสำเร็จรูปเอา นั่งจบดี
อืมครับอยู่ไปอยู่
มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันบ่แอกโทรมาแต่เวียงเพิ่นรับใบประกาศแล้วบ่แอก
2 ล้านบ่ค่ะบรรยากาศ
ถ่ายคลิป <laughs> กินตำทุกคน มาแม่ร้อย อีแม่เด้ มี
ที่เขาหน่อยนะหันได้เลยนะ
กินเด้อ อันนี้นะต้มเป็ดได้นี่นะ
นี่หรือว่าเขา
แล้วหน่อยมาเอาเขา
นี่ว่าที่เขานะหัน
มีติปหนึ่งมาเดี๋ยวทุกคนกินตำ
มาทุกคนกินข้าว
ก็บ่อยากเขากินยังก็บ่อยาก
บายดีทุกคน
สบายดีทุกคนสบาย
<laughs> นี่คนไปสื่อนะบอต้น
อุ้ยลูกคนได้จุเลย
มาทุกคนกินนำกัน อันนี้น้ำเรื่องๆนี่นะก็คือต้มเป็ดทุกคนเราต้มสดน้ำ
มันเรือรอเลย
มัน
ลูกก็ได้
ว้ายลูกผู้ได้ จะนอนอีเมียแล้วก็ว่าลูกผู้ได้ลูกพี่บ้าบ่
<laughs>
เห็นแล้วก็เห็นนิทาน
บ่เราบอกว่าบ่แม่มันดอกพ่อมันน่ะธรรมดาอยู่
เห็นก็เห็นนิทานแล้วว้ายลูกพี่ได้ลูกพี่บ้าว่าลูกมาบ่แนวแหวกก็พอแนวมึงหา
ไปบอก
เอาเขาเฮ็ดอันนั้นเด้มาส่วนหลายเขามักว่านั่นน่ะเนาะคันว่างามนะเขาว่าลูกม้าลูกม้าแบบเขาจะว่านะแต่ว่าลูกเขาบ่แม่นลูกม้านะทุกคนลูกคน
หันคือหันนะแบบ
งามบ่เลยอันเฮือนอ้ายน่ะแบบอ้ายประดับนั่นนี่
ขนา ดไปตาหักกันให้เอิญไปตาสร้างเลยเนาะ
นั่นแหละ
<laughs> มันมีเครื่องประดับเป็นย่อย
แต่จริงแห้งแต่จริงแห้ง
ฮะ
คือหันนั่น
ฮะที่
เพชรบ่
แต่สุดยอด
เขาบ่ได้เอาเพชรได้นี่คันเอาเพชรนี่แฮงเต็ก
จนบ่กล้ากิน
เออมึงกูดาวแนวชื่อหันไหม แสดงความเป็นวัยรุ่นนะ
แสดงว่าแม่ค้าน่ะบ่ได้เพชรแบบคิดซ้ำนี้
จกมาเลยต้นจกมาแล้ว
เขาเต็มติ๊บข่อยบ่เอามา
รอเรือน ฮะ
เต็มติ๊บใน
บ่มาก็
บ่
กินในเฮือนอาจก็มื้อหน้าจะเอามาเป็นกระสอบ ได้เป็นเดือนเนาะ
บ้านหนึ่งเมียน
เอามาแบบพอดีขายเลย
บ้านหนึ่งเมียน
เอารวมยอดบ่
มาเด้อพี่น้อง
ใหญ่ใช่ไหม
อ๋อ
บอกกำลัง
ทิ้งร้านเพิ่น ร้านก็อาปากป้อง
อยู่จนใหญ่จังได้มาแล้ว <laughs> อยู่กันจนใหญ่จังมา
แข้งขาก็ใน
จนสั่น
ในแนวเจ้าเลยค่ะ ในแนวเจ้าเลยค่ะ
เฮาอ่ะมันสีดำคือจะว่าเลยนะ
มันสิล่ำบ่เลย
มัน คนงามๆเป็นยังใจดำใจแหล่
มันลำ
สลอยเอาตังค์มานั่ง
โอ้ย ลูกได้เป็นอันนี้
แกะมันจะมันหยด
มันหมักแหงอู้เฮ็ดแห้งกับบ่หายกันอู้เนาะ
เฮ็ดแล้วเลยก็บ่
เจ้าเวลากับบ่หายมันหมักให้มักอู้ติดมือเรา
แซ่บอยู่ได้รอยต่ำนะบ่เผ็ดปานใดตัวได้มีพริกเขาก็เคี่ยวออก
เฮ็ดอยู่ตัวนี้
<laughs> ตัวนี้นะธรรมดาตัวนี้ตำบักหอย
ตำ ว่ามันเผ็ดแต่กูบ่กิน
ตัวนี้เพชรกว่าตัวนี้
ตำบักหอยบ่เผ็ดปานใด
เอาว่าช่วงท้ายแบบเขาปุ่นมันมาเพชรมันหอยมันมาเพชร
โอ้ยนั่งนี่อันนี้เป็นผู้สาวเลยนี่นะอ้าวโอ้ยที่กับจ้องใหม่ป้า
นิ่งนิ่งร้านเพิ่น
ไปโรงเรียน
มันมักให้อู้แม่ห่อผ้าห่มมันเลยคือตุ๊กตานี่
หน้านะบ่าวหน้ามักร้านนั่นนิ่งนิ่งปากก็บ่ติงตาก็บ่รับ
ตากับบ่มือจะอยากรับ
จึง
มันมักให้เฮาอุ้มแล้วมันนอน
แบบมืดพอเห็นเฮฟมันเลย
เราเถื่อกับพังเลยค่ะว่า
ทำไมไงแค่อันนี้นะกู
แม่ซื้อกระโปรงไว้ไหม
พากินแก้วเมื่อแล้วทุกคน
ไหนอยากเมื่อ
อย่าแต่พี่ให้
บอกอย่าดูเมื่อก่อนเด้อเมื่อก่อนเด้อ
มากันเด้อดีเด้อ
เมื่อก่อนเด้อป้า
มาดีเด้อ
เมื่อก่อนเด้อป้ามีป้าแป
มาดีเด้อมาดีเด้อ
<laughs> ป้ามีกับน้าสาวแปแล้วก็แม่เฒ่าลอยน้อย
ปากแปร เจ้า
<laughs> ป้าลอย ไปเมื่อ
ไปเมื่อ ลอยหายแล้วลอยหายแล้วว้าโทนักกระต่ายยัง
แวะแวะ
โทนัก
ผ้าห่ม
เมื่อเราหายมันออกกำลังกายเนี่ย